สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำอุปกรณ์โยคะกันนะคะ ซึ่งบางคนงงว่าเข้าคลาสไปมันใช้ยังไงนะ พวกโฟมก้อนๆเนี่ยไอ้แผ่นๆเนี่ยมันใช้ยังไง อันดับแรกเราไปฝึกโยคะบางสตูก็มี mat ให้บางสตูก็ไม่มี คือช่วงนี้ใช้ mat ตัวเองดีที่สุดนะคะ mat เราก็เลือกเอาที่มันไม่ลื่นนะคะ ลองเหมือนสมมติว่ามือเรามีเหงื่อเงี้ยวางลงไป mat ต้องไม่ลื่น เพราะว่าถ้าเกิดลื่นปุ๊บมันจะทำให้เราเมื่อยข้อมือหรืออาจจะบาดเจ็บได้นะคะ บางทีแถลออกไปนะคะ ต้องระวังต้องเลือก mat ให้ดีด้วยนะคะ และอันที่สองคือ strap คือเชือก ถ้าเกิดว่าฝึกที่บ้านไม่มีเชือก เราก็ใช้ผ้าขนหนูก็ได้ มันมีไว้ทำไม มันก็คือช่วยเราเปิดไหล่ ได้นะคะ ไปด้านหลังก็ได้ แต่ถ้าสมมติขาตึง มือ จับขาไม่ถึงค่ะ ใช้เชือกคล้องนะคะ แล้วดึงขาเข้ามาได้ เราจะยืดขาได้เต็มที่นะคะ เหยียดขาได้ตึง เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มี จับไม่ถึง ยืดขาไม่ตึง รู้สึกว่ามันไม่ยืด อันนี้คือเป็นอุปกรณ์ที่ดีมากๆสำหรับคนที่ตัวตึงนะคะ คือคนตัวยืดก็ใช้ได้ บางคนก็ใช้พันข้อศอกฝึก arm balance หรือว่าฝึก inversion นะคะ และแผ่นรองเข่า ถ้าไม่มี อันนี้คือไม่เป็นไร ถ้าไม่มีเราก็ใช้ผ้าขนหนูผืนใหญ่เอา ไว้รองเข่า อย่างทำท่านะคะ พวกที่จะต้องวางเข่าแบบนี้ ก็ใช้ผ้าเอา หรือท่า camel อ่ะเราก็วางเข่าได้ หรือบางทีเรานอนลงไปนะคะ เราก็ใช้รองศีรษะ บางคนนะคะ ตึงมากคอมันแหงนขึ้น เราใช้ผ้ารองได้ แบบนี้ นะคะ คือมีผ้าขนหนูผืนใหญ่ไว้ ดีค่ะ และสิ่งสุดท้าย อันนี้คือสำคัญมากๆ อยากให้ทุกคนมีติดไว้ และเป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนต้องใช้นะคะ คือมันไม่ใช่ว่าเราใช้บล็อกแล้วมันจะดูไม่เก่งหรือว่าดูแบบ เอ๊ะ เราฝึกไม่นาน มันไม่เกี่ยวนะคะ บางทีเราขายาว ตัวเราสั้นหรือว่าแขนสั้นกว่าขาเรา ตัวนี้มันช่วยทำให้ alignment หรือว่าการเปิดร่างกายเราได้ดีขึ้น หรือว่าการ balance ก็จะใช้บล็อกช่วยจับได้ เช่นนะคะ เรายืน ท่า warrior three ฮึบ เบี้ยวแกว่ง เราใช้บล็อกช่วยจับดันประคองไว้ ให้มันดูตรงขึ้น อ่ะ แล้วมันมีที่จับ นะคะ หรือเป็นท่า half moon อ่ะ ยกแขนขึ้นแบบนี้ได้ มันก็จะ stable ขึ้น มากกว่าที่ตัวเราจมลงไป แบบนี้นะคะ เราใช้บล็อกช่วยเพื่อจัด alignment เรา หรือขาตึงมาก จับไม่ถึงหลังโค้ง เอาบล็อกมาช่วย ยืดหลังตรงขึ้น แล้วเราพับตัวลง กล้ามเนื้อขาเราก็ยืดมากขึ้นนะคะ หรือจะใช้นั่งก็ได้ อันนี้คือประโยชน์เยอะมากๆ อยากให้ทุกคนมีติดบ้านไว้ด้วยนะคะ มีติดบ้านไว้ด้วย อุปกรณ์ทั้งหมดที่สำคัญก็มีเสื่อบล็อก ผ้าขนหนู แล้วก็เชือกนะคะ ถ้าเกิดไม่มีเชือกไม่เป็นไร หลักๆก็คือเสื่อ บล็อก และผ้าขนหนูมีไว้นะคะ เท่านี้ค่ะอุปกรณ์เราก็ฝึกโยคะที่บ้านได้นะคะ ลองฝึกดูค่ะ ลองหาซื้อกันดูนะ